โดยนายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์นะคะก็ย้ำว่าพรรคก้าวไกลไม่ได้มีเจตนาที่จะกระทำการล้มล้างการปกครองตามข้อกล่าวหาค่ะและบอกด้วยนะคะว่าไม่ได้ไร้เดียงสาที่จะไม่รู้ว่ามีพรรคการเมืองจ้องที่จะดูดสสเพื่อไปเป็นอำนาจต่อรองทางการเมืองค่ะ พรรคก้าวไกลยังคงเดินเกมรุกทางการเมืองจัดอีเวนต์ใหญ่นะคะงาน Policy Fest ครั้งที่ 1 ก้าวไกล Big Bang ค่ะคู่ขนานกับการรับมือคดียุบพรรคนะคะโดยนายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ก็แสดงความพร้อมที่จะส่งเอกสารคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาตามกำหนดวันที่ศาลรัฐธรรมนูญแจ้งเอาไว้ค่ะพร้อมกับยืนยันนะคะว่าไม่มีเจตนาล้มล้างการปกครองนั่นเพราะว่าการล้มล้างการปกครองหมายถึงการทำรัฐประหารหรือว่าการร่วมมือกับรัฐบาลในต่างประเทศการแบ่งแยกแผ่นดินหรือว่าการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการปกครองแต่ว่าสิ่งที่พรรคก้าวไกลทำนั้นมีเจตนาที่ดีเพื่อที่จะสร้างความสัมพันธ์ระหว่างสถาบันในประเทศผ่านนิติรัฐนิติธรรมและความศรัทธาค่ะและย้ำว่าได้เตรียมความพร้อมน้อมรับนะคะไม่ว่าคำวินิจฉัยจะออกมาอย่างไรด้วยชี้ว่าเป็นนักการเมืองต้องเตรียมใจตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาค่ะและยังคงยืนยันที่จะทำหน้าที่ในปัจจุบันให้ดีที่สุดโดยไม่ห่วงว่าจะเกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยโดนดูดสสจึงขอให้ประชาชนเชื่อมั่นในพรรคก้าวไกลค่ะ
ผมฟังแต่ยังไม่เชื่อนะครับก็ไม่ได้ว่าไม่ไร้เดียงสาจนไม่รู้ว่าบางพรรคอยากจะได้ไปเพื่อที่จะให้มีตัวโควต้าสสเยอะเอาไว้ต่อรองครม.หรืออาจจะมีอุบัติเหตุทางการเมืองเกิดขึ้นในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาก็รับฟังไว้ทุกเรื่องแต่ในขณะเดียวกันมันก็เป็นการบ่อนเซาะทำลายความเชื่อมั่นของพรรคในช่วงที่มันแย่อยู่แล้วแน่นอนว่าผมก็เตือน ผ่านคุณชัยธวัฒน์นะไม่ได้เป็นหัวหน้าพรรคก็เตือนกับคุณชัยธวัฒน์แล้วก็ผมก็ช่วยกันพูดบอกว่าแน่นอนว่าเราฟังซึ่งกันและกันแล้วก็ฟังแต่ยังไม่เชื่อแต่ว่า เราไม่ ล่าแม่มดหรือไม่กล่าวหาว่าเธอใช่ไหมที่อย่างนั้นเธอไม่ใช่ที่เป็นอย่างนั้น
สำหรับการจัดงาน Policy Fest ครั้งที่ 1 ก้าวไกล Big Bang นะคะพรรคตั้งใจจะจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีนับจากนี้ค่ะเพื่อประมวลผลงานทางการเมืองในสภาผู้แทนราษฎรของพรรคก้าวไกลครั้งแรกนี้ก็เป็นการประมวลผลงานในรอบ1ปีนับแต่มีการเลือกตั้ง 14 พฤษภาคม 2566 ที่ผ่านมาค่ะโดยนายพิธานะคะก็ได้นำเสนอนโยบาย 6 ด้านเพื่อเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของสังคมไทยคือประชาธิปไตยเต็มใบการยกระดับคุณภาพชีวิตปลดล็อกชนบทไทยปฏิรูปรัฐเรียนรู้เท่าทันโลกและการเติบโตอย่างมีคุณภาพค่ะขณะที่กำหนดการในช่วงบ่ายก็มีการจัดแถลงผลงานของพรรคนะคะผ่านกลไกกรรมาธิการสภาพร้อมกันนี้ก็จะมีการเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครนายกอบจ.จังหวัดเชียงใหม่ภูเก็ตและอุดรธานีค่ะที่พรรคได้ลงพื้นที่ไปเปิดตัวแล้วก่อนหน้านี้ซึ่งวันนี้ค่ะยังจะได้เห็นวิสัยทัศน์นะคะของผู้สมัครแต่ละคนส่วนในช่วงเย็นนั้นนายชัยธวัฒน์ตุลาธนหัวหน้าพรรคก้าวไกลก็จะกล่าวปาฐกถาพิเศษในหัวข้ออนาคตการเมืองไทยแล้วก็อนาคตพรรคก้าวไกลด้วยค่ะ สำหรับภายใต้ข้อสังเกตนะคะว่าการจัดงานของพรรคก้าวไกลครั้งนี้นะคะจัดงานไล่เลี่ยกับพรรคเพื่อไทยจะเป็นการจัดงานชนกันหรือไม่นั้นนะคะทางแกนนำก็ชี้แจงนะคะว่างานของพรรคก้าวไกลนั้นมีการจัดเตรียมไว้ก่อนล่วงหน้านานแล้วด้วยค่ะ
ขอบคุณคุณยานีค่ะ
ขอบคุณครับ